มาถึงสัก 4-5 โมงแล้วก็จะยืดที่โรงแรม ก็เห็นสนามซ้อมใกล้โรงแรมก็เลย เคลื่อนพลมานี่เลย ก็ได้เหงื่อเอาแค่ให้เหงื่อซึมๆเพราะว่าจะได้แบบ หายเมื่อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วระยะทางจากกรุงเทพมาที่ย่างกุ้งก็ไม่ไกลมากแต่เสียเวลาตั้งแต่เช้า ฉะนั้นก็จะให้เด็กได้ปรับตัวด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าเด็กทุกคนก็มีสุขภาพนะดูจิตใจแล้วก็เห็นแล้วคือเคิมหน้าดูนะก็ ว่าจิตดีอยู่นะครับก็พรุ่งนี้เริ่มซ้อมนะครับก็จริงจังพรุ่งนี้ก็ เน้นแท็กติกวิธีการเล่นด้วยนะครับแล้วก็ก่อนแข่งอีก1 วันก็ไปซ้อมสนามเด็กนะครับ
ครั้งแรกด้วยเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว เจ้าภาพจัดสนามแบบนี้มาจะถือว่าทำให้เราใจสั่น
ไม่รู้พี่โก้เล่นมาไม่เคยแพ้มาเลยเอ้ยแพ้พม่าเลย นะตั้งแต่ติดทีมชาติมายังไม่เคยแพ้พม่าเลย
พี่โก้พูดถึงตอนที่ ซีเกม1993ครับที่พี่หม่งประตูชัย4-3 เจอพม่าเหมือนถูกโฉลกด้วยพี่มอง
ครับ ก็นั่นแหละเขาคงรู้แล้วว่าใครหม่งนะ
อ่ารู้ซิโก้แล้ว
เห็นไหม
โอเค